ไทยต้องเลิกคุยตรงกัมพูชา เดินเกม หมากล้อม บีบฮุนเซนด้วยจีน ตะวันตก สหรัฐอเมริกา และอาเซียน ชายแดนไทยกัมพูชายังเดือดต่อเนื่อง หลังเหตุปะทะวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความพยายามเจรจาระหว่างสองประเทศหลายรอบไม่ก่อผล จึงมีเสียงเรียกร้องว่าไทยควรหยุดเจรจาตรงกับเขมรแล้วหันมาใช้ กลหมากล้อม แบบเดียวกับที่รัสเซียข้ามหัวคุยตรงกับสหรัฐอเมริกา เรื่องยูเครน หมากตัวแรก จีน ใช้ปัญหา สแกมเมอร์ เป็นตัวบีบ ศูนย์กลางสแกมเมอร์ออนไลน์ในปอยเปตสร้างรายได้กว่า หนึ่งจุดสองห้า หมื่นล้านดอลลาร์ ปีเกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี กัมพูชาแต่กลับทำให้ไทยและจีนสูญเสียมหาศาล รายงาน ยู เอส Institute of Peace ระบุว่าภูมิภาคนี้ถูกโกงถึง หกจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี จีนโกรธจัดจากกรณีนักแสดงดังแวงซิงถูกลักพาตัวเข้าแก๊งสแกมเมอร์ในเมียนมาเมื่อ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงขั้นส่งตำรวจจีนลงพื้นที่เอง ดังนั้นไทยควรจับมือจีนร่วมกดดันฮุนเซนให้ จัดการจริง กับสแกมเมอร์ไม่เช่นนั้นไทยจีนจะโดดเดี่ยวกัมพูชาในเวทีภูมิภาค หมากตัวสอง ตะวันตก ประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน กัมพูชาภายใต้ฮุนเซนถูกวิจารณ์อย่างหนักตั้งแต่การยุบพรรคฝ่ายค้าน ซี เอ็น อาร์ พี ในปี สองพันสิบเจ็ด Amnesty International ยังรายงานว่าศูนย์สแกมเมอร์ในกัมพูชาเต็มไปด้วยการละเมิดสิทธิมนุษยชน ทั้งแรงงานทาสและการทรมาน นี่คือจุดที่ไทยสามารถ ชง ให้ยุโรปและตะวันตกใช้เป็นเงื่อนไข กดดันฮุนเซนให้เปิดพื้นที่ฝ่ายค้าน แลกกับความช่วยเหลือหรือสิทธิทางการค้า ใช้เวที ยู เอ็น เป็นแรงหนุนหมากตัวนี้ตะวันตกน่าจะเล่นด้วย อย่างยินดี หมากตัวสาม สหรัฐอเมริกา ผลประโยชน์ล้วนๆ อเมริกาเคยกดดันภูมิภาคนี้ผ่านการค้าหลายครั้ง เช่นสมัยทรัมป์ขู่ตัดสิทธิถ้าไทยกัมพูชายังปะทะกัน วันนี้ไทยมีกำลังซื้อกว่า หกสิบ ล้านคนและฐานเศรษฐกิจใหญ่กว่ากัมพูชา ใช้ข้อตกลงการค้าและความมั่นคงเป็นเครื่องต่อรอง เพื่อให้สหรัฐอเมริกาช่วยกดฮุนเซน หมากตัวสี่ อาเซียน ตาข่ายปิดล้อม หลายชาติอาเซียนอึดอัดใจกับกัมพูชามานาน ทั้งบทบาทเป็น ตัวแทนจีน ในเวทีอาเซียนการขวางแถลงการเรื่องทะเลจีนใต้ ไปจนถึงการแพร่ระบาดของแก๊งสแกมเมอร์ที่ลวงแรงงานมาเลเซีย ฟิลิปปินส์และอื่นๆมาขังใช้งาน ไทยควรรวบรวมพันธมิตรอาเซียนใช้ปัญหาร่วมเหล่านี้สร้างแรงกดดัน จนกัมพูชาไม่อาจเพิกเฉยได้ บทสรุป ล้อมเขมร ตัดเส้นเลือด แทนที่จะคุยตรงไทยควรเดินเกมตัดท่อน้ำตัดเชื้อเพลิงปิดช่องการค้า ใช้จีนบีบสแกมเมอร์ใช้ตะวันตกกดประชาธิปไตยใช้สหรัฐอเมริกาแลกผลประโยชน์และใช้เวทีอาเซียนปิดตาข่ายกดดัน แน่นอนฮุนเซนอาจยังอยู่แต่จะไม่สุขสบายเหมือนเดิมอีกต่อไป หากไทยเดินเกมนี้สำเร็จ คัดข่าว วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนจากหาดใหญ่